พ่อกลัวว่าผมจะหาคู่ไม่ได้ เลยจัดแจงหาประธานบริษัทหญิงมาให้เป็นภรรยา ประธานสาวสูง 168 ไม่เคยกลับบ้านเลย แต่งงานกันมาเกือบครึ่งปีแล้วผมยังจำหน้าเธอไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ประธานสาวรวยมาก ทุกเดือนตรงเวลาแปะจะให้เงินค่าครองชีพผม1 ล้าน ผมแทบจะขำตายอยู่แล้ว ภรรยาไม่กลับบ้านแถมยังมีเงินให้ใช้เยอะแยะ ชีวิตแบบนี้จะดีเกินไปแล้ว หลังจากสังสรรค์กับเพื่อนจนถึงตี 3ผมก็กลับบ้านมาในสภาพเมาแอ พอเปิดไฟ กลับเห็นผู้หญิงแปลกหน้านั่งอยู่บนเตียงของผม แถมยังพูดกับผมอย่างไม่พอใจว่าในที่สุดเธอก็กลับมา ผมตกใจมาก รีบล็อกประตูห้องเตรียมจะโทรแจ้งตำรวจ เสียงไพเราะของผู้หญิงดังขึ้นจากหลังประตูเฉินเจ๋อ เธอคงไม่ได้จำไม่ได้หรอกนะว่าฉันเป็นใคร ผมที่เมาแอไม่สนใจว่าเธอจะพูดอะไร มือข้างหนึ่งก็ควานหาโทรศัพท์อย่างทุลักทุเล อีกข้างก็ตะโกนใส่เธอฉันจะไปสนได้ไงว่าเธอเป็นใคร เธอเสร็จแน่ บุกรุกบ้านคนอื่น แกเตรียมตัวเข้าคุกไปได้เลย เฉินเจอฉันเป็นภรรยาของเธอ ภรรยาเหรือเส้นประสาทในสมองทะลวงกำแพงแอลกอฮอล์ออกมาได้ จัดการประชุมย่อย และในที่สุดผมก็นึกออกใช่สิ ผมยังมีภรรยาอยู่นี่นา วันที่ฉันไม่อยู่บ้านเธอใช้ชีวิตสุขสบายดีนี่นา ซูมู่เหยาสวมชุดนอนผ้าไหมสีเข้ม นั่งอยู่บนเตียง ขาเรียวยาวขาวผ่องสองข้างวางซ้อนกัน ใต้ชายกระโปรง เท้าขาวราวหยกคู่นั้นทำให้ผมใจสั่น ไม่ใช่ ผมก็แค่วันนี้ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ แล้วก็บังเอิญโดนเธอจับได้พอดี ใช่เธอต้องเชื่อผมนะ วันที่เธอไม่อยู่ ผมเฝ้ารอห้องว่างอย่างเดียวดายมาตลอดซะที่ไหนล่ะ งั้นเหรอ มุมปากของซูมู่เหยาพลันยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่มีความหมาย ลึกซึ้ง ช่วงเวลานี้คงทำให้สามีลำบากแย่เลยสินะ งั้นพรุ่งนี้ฉันย้ายกลับมาอยู่ด้วยดีไหม อะไรนะไม่ต้องหรอก ผมร้อนรนรีบโบกมือปฏิเสธ ซูมู่เหยาขมวดคิ้ว รีตามองพลางถามด้วยน้ำเสียงข่มขู่ทำไม เธอไม่อยากให้ฉันกลับมาเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ ผมยิ้มแย่ๆก็แค่บ้านอยู่ไกลจากบริษัทเกินไป ผมเป็นห่วงว่าคุณจะเดินทางไปกลับเหนื่อยเกินไปน่าสิ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เธอก็เก็บของ แล้วย้ายมาอยู่กับฉันสิ อันนี้ปากอุณหภูมิ 37 องศา ทำไมถึงพูดอะไรที่ทำให้ผมขนลุกสันหลังว่าแบบนี้ได้ ชีวิตหลังแต่งงานที่แสนสุขของผม จบลงอย่างรวดเร็วขนาดนี้เชียวเหรอ ซูมู่เหยายืนกรานให้ผมย้ายไปอยู่กับเธอ ผมไม่กล้าปะทะกับเธอตรงๆ เลยได้แต่ยอมรับเรื่องนี้ไปก่อน หลังจากผมอาบน้ำเสร็จซูมู่เหยาก็ยังไม่นอน แถมยังตบเตียงเป็นสัญญาณให้ผมขึ้นไปนอน ผมยิ้มแย่ๆ แล้วนอนลงข้างๆเธออย่างไม่เต็มใจนัก พอปิดไฟ เธอก็พลิกตัวมาโอบกอดผมไว้ กลิ่นอายแปลกหน้าของเธอโอบล้อมผมไว้ทันที ผมตัวแข็งทื่อไปหมด ไม่ใช่ว่าไม่เคยนอนเตียงเดียวกันกับเธอ แต่คืนวันแต่งงานเธอเมามาก พอผมตื่นเธอก็ไปแล้ว ดังนั้นนี่จึงถือเป็นครั้งแรกที่เราสองคนนอนบนเตียงเดียวกัน อย่างมีสติ ซูมู่เหยาแนบชิดใบหน้าผม ถูศีรษะเบาๆ แล้วกระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอโทษนะ ช่วงเวลานี้ฉันละเลยเธอไป ผมไม่กล้าขยับตัวเลยสักนิด ในใจร่ำร้องอย่างเศร้าสร้อย เรื่องใหญ่แค่ไหนกันเชียว โปรดละเลยผมต่อไปเถอะ ผมไม่เป็นไรจริงๆนะ หลังจากลังเลอยู่3 ครั้ง ผมตัดสินใจว่าจะคุยกับเธออย่างจริงจัง เลยดึงแขนเธอแล้วพูดว่า จริงๆแล้วผมเข้าใจ ว่าเราสองคนแต่งงานกันเพราะเรื่องธุรกิจ ไม่ได้มีความรักต่อกัน ผมไม่ว่าอะไรเลยที่คุณไม่กลับบ้าน คุณวางใจได้ผมใจกว้างมาก ดังนั้นคุณไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร ผมว่าแบบเดิมที่เราเป็นอยู่ก็ดีแล้วนะ คุณว่าไหมซูมู่เหยาไม่ตอบผม ข้างหูมีแต่เสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอและแผ่วเบาของเธอ หลังจากแน่ใจว่าเธอหลับแล้ว ผมก็คลำหามือถือในความมืด เตรียมจะไปปรึกษากับเพื่อน ว่าจะรักษาอิสรภาพหลังแต่งงานของผมไว้ได้อย่างไร ไม่คิดว่าเธอจะกอดผมแน่นขนาดนี้ ทำให้ผมดิ้นออกจากอ้อมกอดของเธอไม่ได้เลย อาจจะเป็นเพราะผมขยับตัวแรงเกินไปเธอเลยเหมือนจะตื่น แล้วก็กอดผมลึกเข้าไปอีกอย่างงัวเงีย พูดกับผมด้วยน้ำเสียงอู้อี้ เด็กดี อย่าขยับนะพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นเช้าไปประชุม เสียงนี้ไพเราะจะตายอยู่แล้ว สบายจะตายอยู่แล้ว ผมแทบจะตายอยู่แล้ว พอดูเวลาก็ปาเข้าไปตี 4กว่าแล้ว ผมก็อย่าไปวุ่นวายเลย นอนก่อนดีกว่า เดิมทีผมตั้งใจว่า จะตื่นมาคุยกับเธอดีๆ แต่ดันหลับลึกเกินไป ซูมู่เหยาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ ผมถูกปลุกด้วยเสียงเคาะประตู พอเปิดประตู ข้างนอกก็มีผู้หญิงทำงานที่ดูสะอาดสะอ้านคนหนึ่งยืนอยู่ เธอเก็บมือถือ แล้วแนะนำตัวกับผมอย่างไม่มีสีหน้า สวัสดีค่ะคุณเหวิน สวัสดีค่ะคุณเหวิน ดิฉันเป็นเลขาของคุณซูค่ะ ท่านสั่งให้ดิฉันมาเก็บของของคุณไปเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้ทำไมผมไม่รู้เรื่อง รายละเอียดกรุณาโทรสอบถามคุณซูโดยตรงค่ะ ทำงานพร้อมกับคำสั่งของเธอ คนงานก็ทยอยเข้ามาในห้อง แล้วขนของในห้องผมออกไปทีละชิ้น ผมโกรธจนแทบสลบโกรธที่ซูมู่เหยาตัดสินใจโดยพลการ ยิ่งโกรธที่คนตรงหน้าไม่ได้รับอนุญาตจากผม ก็มายุ่งกับของของผม ผมนั่งลงบนกระเป๋าเดินทาง แล้วตะโกนใส่พวกเขาวางลงให้หมด อยากจะขนของฉันก็ต้องขนฉันไปก่อน เลขาเอียงคอมองผมแวบหนึ่ง ในดวงตาดูเหมือนจะมีความสงสัย แล้วเธอก็บอกกับคนงานว่าขนเขาไปด้วย ให้ตายสิยายตัวดีเอ๋ย ผมสวมชุดนอนนั่งอยู่บนกระเป๋าเดินทาง พร้อมกับบริษัทขนย้าย ถูกย้ายเข้าไปในบ้านของซูมู่เหยา ซูมู่เหยากลับมาเห็นผมแบบนี้ก็ตกใจ ผมยิ้มพลางจัดผมที่ยุ่งเหยิงของตัวเอง มือขวากดไหล่ของซูมู่เหยาแล้วดันเธอติดกำแพง พยายามข่มความโกรธแล้วพูดว่า ผมว่าเราไม่ได้กำลังแสดงละครแนวประธานบริษัทจอมเผด็จการกันอยู่นะ ใช่ไหมคุณจะทำอะไรก่อน ก็ควรจะถามความเห็นผมบ้างสิ ซูมู่เหยาแซงทำเป็นไร้เดียงสาถามผม ฉันอยากจะอยู่กับสามีของฉัน เรื่องแบบนี้จะมีใครคัดค้านด้วยเหรอ ไม่ใช่สิคุณพูดแบบนี้คุณมีปัญหาเหรอ ผมถามคุณคุณนี่มัน ทุกคนไม่มีความเห็นซูมู่เหยาเอียงตัว หลบการขัดขวางของผมได้อย่างง่ายดาย ไร้ยางอายที่สุด ต่างจากผมที่กัดฟันกรอด ซูมู่เหยาดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เธอถอดเสื้อคลุมออก ผมเงยหน้าขึ้น ก็เห็นเอวที่เรียวบางของเธอโดยไม่ทันตั้งตัว และเรือนร่างที่งดงามซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยชุดเดรสรัดรูป ตกใจจนสำลักน้ำลายหุ่นนี้มันสุดยอดไปเลย ซูมู่เหยาได้ยินเสียงไอของผม ก็หันมาถามเป็นอะไรไป ผมรีบเบือนสายตาจากเอวของเธอ แล้วใช้มือบังใบหน้าที่ร้อนเผาอย่างร้อนรน หาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด เตรียมจะเข้าไปหลบ หุ่นแบบนี้กับชุดทำงาน บวกกับใบหน้าที่เย็นชาของซูมู่เหยา ที่เหมือนไม่แปดเปื้อนธุลีดิน กลิ่นอายความสงบเสงี่ยมแบบนี้มันเต็มพิกัด ผมมองต่อไปไม่ได้แล้ว มองต่อไปมนุษยธรรมคงไม่เหลือ วินาทีต่อมาซูมู่เหยาก็ยิ้มอย่างน่ากลัว แล้วปลดกระดุม2 เม็ดอย่างสบายๆก้าวเข้ามา2ก้าวใหญ่ๆขวางทางผมไว้ ผมกลัวมาก นี่ไม่ใช่สิ่งที่หนุ่มบริสุทธิ์อย่างผม จะรับมือได้ ผมทำตัวเหมือนนกกระทา หดตัวอยู่ในเงาของเธอ พยายามข่มความตื่นเต้นแล้วถามเธอว่าเธอจะทำอะไร เธอเงยหน้าขึ้นมาใกล้ผม กลิ่นหอมสดชื่นที่มาจากต้นคอ พุ่งเข้าจมูกผม ความกดดันที่มองไม่เห็นทำให้ผมต้องหลับตาแน่น เธอว่าฉันอยากจะทำอะไรล่ะ ผมร้องอุทานแล้วยื่นมือผลักเธอ รีบหนีเข้าไปในห้องน้ำอย่างรวดเร็ว วินาทีที่เปิดประตู ผมได้ยินเสียงซูมู่เหยา เหมือนจะหัวเราะเบาๆอย่างจนปัญญา แต่พอได้ยินเธอเรียกว่าเด็กน้อยผมก็โมโหแล้ว จะดูถูกกันเกินไปแล้ว ผมเล่าเรื่องนี้ให้เฉินห้าวหนานเพื่อนสนิทของผมฟัง เขาก็หัวเราะเยาะผมเป็นการใหญ่ แล้วก็ตัดสินใจทันทีว่าจะพาผมไปเปิดหูเปิดตาคืนนี้ ผมก็ตกลงอย่างตื่นเต้น มือที่พิมพ์ข้อความก็ตื่นเต้นจนแทบจะทิ่มหน้าจอ ดึกสงัดผมอาศัยจังหวะที่ซูมู่เหยาหลับสนิท ค่อยๆผลักแขนเธอแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าในความมืด แล้วก็เตรียมจะไปตามนัด แต่ในวินาทีที่ผมกำลังจะเปิดประตู ไฟในห้องนั่งเล่นก็สว่างขึ้น ผมเหมือนขโมยที่ถูกเจ้าของบ้านจับได้คาหนังคาเขา จับได้คาหนังคาเขา ร้อนรนและอึดอัดจนยืนนิ่งอยู่กับที่ เธอจะไปไหนซูมู่เหยาพูดทีละคำ น้ำเสียงไม่ค่อยดี ผมบอกว่าผมจะไปทิ้งขยะคุณเชื่อไหม แต่งตัวแบบนี้ไปทิ้งขยะเหรอ ซูมู่เหยามองผมตั้งแต่หัวจรดเท้า สุดท้าย สายตาก็จับจ้องอยู่ที่การแต่งตัวที่ผมตั้งใจแต่ง ผมก็รู้สึกผิด สายตาหลุกหลิก แต่กลับเห็น สายตาที่ลึกล้ำอย่างบอกไม่ถูกของซูมู่เหยา ทำไมสีหน้าของเธอถึงดูแปลกๆ แต่นี่ก็เป็นเพียงภาพที่ผ่านไปชั่วพริบตา วินาทีต่อมาซูมู่เหยาก็หันหลังเดินเข้าห้อง ทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่คลุมเครือ เข้ามานอนสิ ดึกดื่นค่ำคืนชายหญิงอยู่กัน2 ต่อ 2 พูดแบบนี้มันน่าคิดไปไกล แต่ความจริงพิสูจน์แล้วว่าผมคิดไปเอง ที่ซูมู่เหยาบอกว่านอนคือนอนจริงๆ เธอไม่ได้กอดผมด้วยซ้ำ ผมเดาว่าเธอคงจะโกรธผมอยู่ ผมเล่าเรื่องนี้ให้เฉินห้าวหนานฟัง เขาตอบกลับมาอย่างประหลาดใจว่า ภรรยาเธอคงจะไม่ได้คิดอะไรกับเธอสินะ พอเฉินห้าวหนานพูดแบบนี้ ผมก็เริ่มสงสัย ว่าเธอคงจะไม่ได้คิดอะไรกับผมจริงๆ ผมก็นึกอยากจะแกล้งขึ้นมาอยากจะลองใจเธอ แต่พอนึกอีกที ถึงเธอจะคิดผมก็ไม่ได้คิดอะไร ช่างเถอะเฉินห้าวหนานรู้ ก็ว่าผมอีกภรรยาสวยขนาดนั้น เธอกลั้นใจไหวได้ยังไง เฉินเจอเธอนี่มันสุดยอดจริงๆ ผมโดนว่าก็โกรธขึ้นมา เลยปิดมือถือ ดึกดื่นค่ำคืนมาพูดอะไรกันอยู่ได้ ซูมู่เหยาออกไปแต่เช้าตรู่ ก่อนไปเธอเหมือนจะจูบแก้มผม เพราะริมฝีปากที่อ่อนโยนของเธอ ที่ประทับบนใบหน้าผมมันสมจริงเกินไป ไม่น่าจะใช่ความฝัน พอตื่นขึ้นมาเลขาก็นั่งทำงานอยู่ในห้องนั่งเล่น ผมถามเธออย่างสงสัยทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ เลขาส่งยิ้มเสแสร้งให้ผม ท่านประธานสั่งให้ดิฉันมาค่ะ รายละเอียดกรุณาโทรสอบถามท่านประธานโดยตรงค่ะ ผมอาบน้ำเสร็จเตรียมจะออกไปข้างนอก เลขาก็เก็บโน้ตบุ๊กแล้วเดินตามหลังผมมา ผมถามเธอคุณจะไปแล้วเหรอ เธอพูดว่าคุณจะไปแล้วเหรอคะ การไปของผมกับการไปของคุณมันเกี่ยวข้องกันยังไงเหรอ คุณตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไป ดิฉันถึงจะตัดสินใจได้ว่าจะไปหรือไม่ไปค่ะ ผมเข้าใจแล้วเลขาคนนี้มาเพื่อสอดแนมผมนี่เอง ผมเลยโทรหาท่านประธานโดยตรง ซูมู่เหยาเธอทำอะไรของเธอ ถึงกับส่งคนมาสอดแนมฉัน ซูมู่เหยาฝั่งนั้นยุ่งจนหัวหมุน แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะตอบกลับมาว่าไม่ใช่สอดแนม เป็นการดูแลขอบคุณนะ ผมไม่มีเพื่อนหรือไง ถึงต้องให้คุณส่งคนมาดูแลผม ตอนนี้ให้เขากลับไปเลย ซูมู่เหยาน่าจะฟังออกถึงจุดประสงค์ในคำพูดของผม เธอหยุดไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าได้ ฉันรู้แล้ว ไม่นานเลขาก็ได้รับโทรศัพท์จากซูมู่เหยา เธอรับสาย2-3คำ และวางสายแล้วพูดกับผมว่า ท่านประธานให้ดิฉันกลับในอีก2 ชั่วโมงค่ะ ทำไมต้องอีก2 ชั่วโมง เมื่อเห็นซูมู่เหยา วิ่งมาอย่างเร่งรีบเพื่อเปลี่ยนเวรกับเลขา คนหนึ่งอยู่ต่อคนหนึ่งจากไป ผมถึงเข้าใจ ว่าทำไมถึงต้องให้เธอไปในอีก2 ชั่วโมง นี่ไม่ไว้ใจให้ผมอยู่คนเดียวเลยสักวินาทีเดียว ผมเริ่มจะกลัวแล้ว แอบส่งข้อความหาเฉินห้าวหนานทำไงดี ภรรยาผมอาจจะเป็นพวกเยนเดเระ เฉินห้าวหนานในที่สุดก็จริงจังขึ้นมา รีบตอบกลับมาเธอย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวฉันจะไปค้นในเน็ตให้ ว่าจะทำยังไงถ้าโดนยันเดเรรัก ไม่นานต่อมา เขาก็ส่งข้อความมาหาผมทำใจให้สบายนะ อีกไม่นาน เขาก็ส่งข้อความมาอีก หัวข้อยันเดเระช่วงนี้ฮิตมาก ฉันเอาเรื่องของเธอไปดัดแปลงแล้วโพสต์ลงเน็ตได้ไหม ผมตอบกลับไปเป็นคนดีๆหน่อยได้ไหม ซูมู่เหยาบอกว่าเธอตั้งใจมาอยู่เป็นเพื่อนผม ผมก็พยักหน้ารัวๆไม่กล้าพูดปฏิเสธเลยสักคำ ฝั่งนั้นเฉินห้าวหนานส่งข้อความมา ฉันได้ยินว่าช่วงนี้บริษัทซูกรุ๊ปงานเยอะมาก เธอกล้าทิ้งทุกอย่างในช่วงเวลานี้มา อยู่เป็นเพื่อนเธอแสดงว่ารักเธอมากนะ ผมอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา หลบอยู่ในห้องน้ำห้างอ่านเรื่องราวที่เขาส่งมาให้ นึกภาพยันเดเระในนิยาย ซูมู่เหยาบีบคอผมแล้วพูดว่า ชาตินี้เธออย่าหวังว่าจะหนีไปไหนได้ ผมกลัวจนตัวสั่น ผมโทรหาพ่อ ถามว่าผมขอหย่าได้ไหม พ่อกำลังคุยธุรกิจอยู่ ได้ยินผมพูดแบบนี้ขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล ก็กดเสียงต่ำแล้วพูดกับผมว่าเธออย่าบังคับให้ฉันตบเธอได้ไหม ผมเข้าใจทันที รีบเปลี่ยนท่าทีคุณพ่อเหนื่อยหน่อยนะครับ ลาก่อนครับคุณพ่อ ถอยไม่ได้ ก็ต้องเผชิญหน้า ผมเดินออกจากห้องน้ำ เห็นซูมู่เหยากำลังพิงราวบันได ดูเด็กๆเต้นที่ลานชั้นหนึ่ง เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนคิ้วและมุมปากโค้งอะ ในดวงตาเต็มไปด้วยความสดใส ผมนึกถึงตอนที่เจอกันครั้งแรก ทั้งสองคนยังไม่ค่อยคุ้นเคยกัน อยู่ห่างกันก็ไม่พูดคุย ในงานแต่งงานเราต่างก็สวมหน้ากากยิ้มแย้มต้อนรับแขก ดูเหมือนคู่สร้างคู่สมรักกันมาก แต่จริงๆแล้วยังจำหน้าอีกฝ่ายไม่ค่อยได้เลย แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังคอยจัดชายเสื้อให้ผมอย่างใส่ใจ ช่วยผูกเนคไทให้ผม แล้วก็เอาเสื้อคลุมมาคลุมให้ผมที่แต่งตัวบางๆ คนที่ใส่ใจและอบอุ่นขนาดนี้ จะเป็นคนที่น่ากลัวขนาดนั้นจริงๆ เหรอ เธอคิดอะไรอยู่ ซูมู่เหยาเดินเข้ามา ใช้นิ้วจิ้มแก้มผม ผมกำลังคิดว่าคุณจะตีผมไหม เธอเป็นบ้าอะไร ซูมู่เหยามองผมด้วยสายตาเย็นชา แต่วินาทีต่อมาเธอก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้ แล้วยิ้มเย็นชาก็ไม่แน่ เฉินห้าวหนานบอกว่ากับพวกยันเดเระห้ามใจอ่อนเด็ดขาด ไม่เขาก็ตายไม่เราก็ตาย แต่ถ้าอยากจะหนีจากยันเดเระ วิธีที่ดีที่สุดคือทำให้เขาไม่สนใจเธอเลย ผมเลยเปิดดูวิดีโอสัมภาษณ์ของซูมู่เหยาทั้งคืน แล้วก็ทำตัวตรงข้ามกับสเปคของเธอโดยสิ้นเชิง เธอชอบคนฉลาด ผมก็แกล้งทำเป็นโง่ทั้งวัน เธอชอบคนร่าเริงสดใส ผมก็ทำตัวเศร้าโศกทั้งวันเธอชอบคนใจดี ผมก็ทำหน้าเหมือนคนร้ายทั้งวัน สร้างภาพตัวเองให้เป็นตัวร้าย ในนิยายและละคร ผมคิดว่าซูมู่เหยาคงจะเบื่อผมเร็วๆ นี้ ผมกำลังจะกลับไปสู่ชีวิตโสดที่มีเงินแต่ไม่มีภรรยา คิดแล้วก็มีความสุข คิดแล้วก็ดีใจ แต่ผมไม่คิดว่า หลังจากที่ผมทำตัวแบบนี้ ซูมู่เหยาไม่เพียงแต่ไม่เบื่อผม กลับยังใช้เวลาอยู่กับผมมากขึ้น แถมยังชอบกอดแล้วพูดว่า ขอโทษนะ ที่ฉันดูแลเธอไม่ดี แม่เจ้า ซูมู่เหยาเธอจะปล่อยผมไปได้ยังไง ในขณะที่ผมกำลังยอมรับชะตากรรมว่าจะต้องเรียนรู้ที่จะเป็นสามีที่ดี โอกาสก็มาถึง ซูมู่เหยาไปดูงานที่ต่างประเทศ แต่ในวันที่สอง ข่าวที่เธอใช้เวลาหนึ่งคืนกับหนุ่มหล่อ ก็ขึ้นหน้าหนึ่งของทุกสำนักข่าว พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อน ข้อความแสดงความห่วงใยก็หลั่งไหลเข้ามาหาผมเหมือนหิมะ ส่วนผมอยู่ที่บ้าน มองดูหนุ่มหล่อขายาวในรูปข่าว ตื่นเต้นจนกระโดดโลดเต้น ร้องตะโกนอย่างดีใจ ผมรีบโทรหาทนายเพื่อปรึกษาเรื่องการหย่า ทนายก็อายเล็กน้อยแล้วเตือนผมว่า คุณเฉินครับ รอให้คุณหัวเราะเสร็จก่อนแล้วเราค่อยปรึกษากันต่อดีไหมครับ ผมก็ขอโทษแต่ก็ยังหยุดหัวเราะไม่ได้ ทนายก็เป็นคนที่เคยเห็นเรื่องใหญ่ๆมาเยอะ เลยพูดอย่างใส่ใจว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสักพัก ผมจะส่งข้อมูลทั้งหมดที่คุณอยากรู้ ไปให้ในมือถือนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ถ้าจะให้พูดว่า มีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าการที่ภรรยาให้เงิน แล้วไม่กลับบ้าน ก็คงจะเป็นการที่ภรรยาให้เงินไม่กลับบ้าน แล้วสุดท้ายก็ยังเป็นฝ่ายผิดในการหย่า ผมรีบโทรหาเฉินห้าวหนาน เพื่อน คืนนี้ออกมาฉลองกัน ฉลองที่ในที่สุดผมก็จะได้เป็นอิสระแล้ว เธอดีใจจริงๆ หรือว่าแค่แกล้งทำเป็นดีใจ เฉินห้าวหนานกลับถามผมอย่างสงสัย แน่นอนว่าดีใจจริงๆ ผมกำลังจะเป็นอิสระแล้ว ครั้งนี้อาจจะหย่ากับซูมู่เหยาได้ อย่างน้อยก็ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างทำให้เธอไม่สามารถเข้าใกล้ผมได้อีก เสียงหัวเราะของผมหยุดลงเมื่อซูมู่เหยา ปรากฏตัวต่อหน้าผมอย่างรีบร้อน ซูมู่เหยากลับมาแล้วผมขอตัวก่อนนะ ผมรีบวางสาย สีหน้าของเธอไม่ค่อยดี ในดวงตาที่แดงก่ำกลับมีเส้นเลือดฝอยเพราะความเหนื่อยล้า ตอนนี้เธอมองผมอย่างไม่เชื่อสายตา พอเห็นผมเข้าใกล้เธอก็ถอยหลังไปสองก้าว ฉันถามเธอว่าที่เธอพูดเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงเหรอ ซูมู่เหยาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ทำให้ผมสับสนทำอะไรไม่ถูก เป็นอะไรไป เธออย่ามาเปลี่ยนเรื่อง ซูมู่เหยาตะโกนลั่น น้ำตาที่คลออยู่ในตาก็ไหลลงมาพร้อมกับการกระทำของเธอ ฉันถามเธอว่าที่เธอพูดเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก ผมตกใจมาก เงียบไปไม่รู้จะทำอย่างไรดี ซูมู่เหยามองผม ความผิดหวังในดวงตาของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเธอก็ไม่รอคำตอบของผม หันหลังแล้วเดินออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเสียงปิดประตูที่ดังสนั่น ผมนั่งอยู่บนพื้นอย่างงงๆ ในหัวสับสนไปหมด เฉินห้าวหนานโทรมาถามผมว่าเป็นยังไงบ้าง ผมบอกว่าไม่รู้ เขาร้องไห้ ร้องไห้แล้วถามผมว่านั่นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ผมไม่รู้ แปลกจังทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เฉินห้าวหนานถอนหายใจ 80% คือเขารักเธอจริงๆ และทำไมเขาถึงไปค้างคืนกับคนอื่นล่ะ เฉินเจอเธอโง่หรือเปล่า เขาจะรีบกลับบ้านมาหาเธอเป็นคนแรก ก็หมายความว่านั่นต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆ แต่ทำไมเขาถึงรักฉันล่ะ คำถามนี้เก็บไว้ให้เทวดาตอบเถอะ คำถามมากมายกองอยู่ในหัวผม มีเพียงเรื่องเดียวที่มีคำตอบที่แน่นอน ซูมู่เหยาไม่ใช่ยันเดเระ เมื่อกี้เธอโกรธมากเสียใจมาก ก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงกับผมเลย แต่คำตอบนี้ดูเหมือนจะไม่มีความหมายแล้ว ซูมู่เหยาไม่รับโทรศัพท์ผมไม่กลับบ้าน พ่อแม่ผมกับพ่อแม่เขามาเกลี้ยกล่อมก็ไม่ได้ผล แม่เขาบอกผมว่าช่วยไม่ได้ตั้งแต่เด็กก็เป็นแบบนี้ พ่อผมปวดหัวเลยโทรมาหาผม โทรมา คนที่เธอทำโกรธเธอก็ไปง้อเองสิ ถ้าง้อไม่สำเร็จเธอก็เก็บของแล้วใส่หัวไปซะ อ้อใช่เรื่องข่าว หนุ่มหล่อคนนั้นคือพนักงานที่ถูกเรียกตัวมาทำงาน ตอนวันหยุด วันนั้นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกลุ่มบริษัท ก็เผยแพร่รูปถ่ายหมู่ของทีมงาน เพื่อหักล้างข่าวปลอม ดังนั้นตอนนี้ฝ่ายผิดมีแค่ผมคนเดียว สวรรค์จะเล่นตลกกับผมเกินไปแล้ว ซูมู่เหยาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่เจอผม เพื่อขวางผม เธอถึงกับให้รปภ.ทุกคนในบริษัทจำหน้าผมได้ สถานการณ์ของผมตอนนี้ลำบากอย่างยิ่ง ยากลำบากเหลือเกิน ด้วยความจนปัญญาผมก็นึกถึงคนคนหนึ่ง เขาต้องมีวิธีช่วยให้ผมเจอซูมู่เหยาแน่ เลขาที่ใกล้ชิดซูมู่เหยาที่สุดสวีใต้ ชั้นล่างของซู กรุ๊ปรปภ.ทักทายสวีใต้ พี่สวีวันนี้พาคุณพ่อมาทำงานด้วยเหรอครับ และในขณะนั้น ข้างๆสวีใต้มีเพียงผมที่ปลอมตัวอยู่ ผมมองสวีใต้อย่างตกใจ เธอใช้มือกดวิกผมสีขาวของผม แล้วยิ้มตอบรปภ.วันนี้พาพ่อมาดูบริษัท ในขณะที่ผมคิดว่าจะรอดแล้ว ซูมู่เหยาก็เดินผ่านผมไปอย่างรวดเร็ว แล้วพูดกับรปภ.และสวีใต้ว่าช่วงเวลาพิเศษ บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าเด็ดขาด สวีใต้ ให้เวลา3 นาทีไปซื้อกาแฟมาวางบนโต๊ะฉัน ไม่งั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้ว วินาทีต่อมาซูมู่เหยาก็เดินเข้าลิฟต์ไป สวีใต้ก็รีบวิ่งไปที่ร้านกาแฟ ส่วนผมก็ถูกรปภ.ที่อยู่ตรงหน้าขวางไว้ที่ประตู ซูมู่เหยาเธอเก่งนักนะ เที่ยงวันนั้น สวีใต้ก็ส่งข่าวมาอีกบ่าย 4 โมง ซูมู่เหยาจะไปพบลูกค้าที่พิพิธภัณฑ์กู้กง พิพิธภัณฑ์กู้กงถ้าไม่จองล่วงหน้าจะไม่ให้เข้า ผมขอให้เพื่อนช่วย จองห้องส่วนตัวข้างๆซูมู่เหยาให้ผม แต่รอจนถึง6 โมงเย็น ก็ไม่เห็นเงาของซูมู่เหยา ผมส่งข้อความไปถามสวีใต้ สวีใต้ก็ตอบกลับมาว่าพวกเขาไปแล้วนี่คะ เพิ่งจะมีคนบอกว่าคุยเสร็จแล้ว กำลังจะกลับแล้วค่ะ ต้าจินรีบวิ่งออกไป แต่ก็เห็นแค่รถของซูมู่เหยาที่ขับออกไปจากหน้าต่าง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องเป็นฝีมือของซูมู่เหยาแน่ๆสวีใต้ในโทรศัพท์แทบจะร้องไห้ ส่งข้อความเสียงมาหาผมไม่หยุดคุณชายคะ ขอร้องหลักค่ะ รีบง้อท่านประธานเถอะค่ะ ไม่อยากทำงานล่วงเวลาแล้วค่ะ อีกด้านหนึ่ง ข้อความของพ่อก็ปรากฏขึ้นมาเหมือนยมทูต วันเสาร์นี้วันเกิดคุณปู่ พาเหยาเหยามากินข้าวด้วยกันนะ อย่าบอกนะว่าพวกเธอยังไม่คืนดีกัน ข้อความสั้นๆไม่กี่คำทำให้ผมตกใจ รีบตอบกลับไปคืนดีกันแล้วครับ คืนดีกันแล้ว วันเกิดคุณปู่เราไปแน่นอนครับ แต่วางมือถือแล้วก็เหงื่อตก การง้อซูมู่เหยาเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้ว ผมให้สวีใต้ ส่งข้อมูลโรงแรมที่ซูมู่เหยาพักอยู่ช่วงนี้มาให้ เธอตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับประโยคหนึ่งคุณชายคะ ดิฉันกำลังเสี่ยงชีวิต ส่งข่าวให้คุณอยู่นะคะ คุณต้องสู้ๆนะคะคุณชาย ความคาดหวังของเธอหนักเกินไป ทำให้ผมกดดันมาก แต่ก็ไม่อยากทำให้เธอผิดหวัง เลยตอบกลับไปผมจะพยายามเต็มที่ 1 ทุ่ม สวีใต้แจ้งผมว่าซูมู่เหยาออกจากบริษัทแล้ว ผมก็ออกจากพิพิธภัณฑ์กู้กงเพื่อไปยังโรงแรม แต่ในเวลานี้เมืองรถติดมาก ตอนนั้นเองสวีใต้ก็ส่งข้อความมาอีกคุณชายคะ ท่านประธานต้องไปดูงานด่วน ตอนนี้เปลี่ยนไปสนามบินแล้วค่ะ คุณกลับไปก่อนดีไหมคะ รอท่านประธานกลับมาแล้วค่อยไปหาท่านนะคะ ในใจผมก็คิด รีบถามเธอว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ สวีใต้ตอบกลับมาวันที่18ค่ะ ไม่ทันแล้ว วันที่18คือวันเสาร์ รอเขากลับมาก็ไม่ทันแล้ว ผมไม่ลังเลมากนัก เปิดประตูรถแล้ววิ่งไปทางสนามบิน แต่ผมวิ่งไปได้ไม่ถึง100 เมตรก็หยุด ล้อเล่นหรือไง จะใช้สองขาวิ่งไป วิ่งจนสว่างก็ยังไม่ถึงสนามบิน ดังนั้นพอผมเห็นจักรยานสาธารณะ ก็หยิบมือถือออกมาแกแล้วขี่ไป พอพ้นช่วงรถติดก็เรียกแท็กซี่ ในที่สุดก็ทันซู มู่เหยานั่งอยู่ในห้องรอ ใส่หูฟังคุยโทรศัพท์วิดีโอกับใครบางคน คนข้างๆเธอส่งสัญญาณให้ผมรอสักครู่ ผมพยักหน้าแล้วหันไปพิงกำแพงหอบหายใจ ทันใดนั้นก็มีมือข้างหนึ่งมาลูบหลังผมเบาๆ ช่วยให้ผมหายใจสะดวกขึ้น ผมตกใจมาก หันกลับไปมองซูมู่เหยา เธอวางสายแล้วถอดหูฟัง